1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีมาก ต่อไปลูก
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 9 10
เก่งมาก ดีมาก
1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8
ดีมาก ต่อแล้วค่ะ ข้อไหน
นี่ค่ะ
โอเค ต่อเลย
1 2 3 4 5
อืม
1 2 3 4 5
อืม
1 2 3 1 2 3 4 5
อืม อืม ต่อไป
1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
รวมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 1 2 3 4
โอเค
1 2 3 4 5 6 7
ต่อไปลูก
1 2 3 4 5 6 7
อืม
7แล้วก็5 2 7อ่ะ เราจะหาเราจะรวมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9
ถ้าให้ดีลูกนะ อันนี้มัน7ใช่ไหมน้องชามนับต่อเลย8 9มันจะเร็วขึ้นแต่โอเค เก่งเก่งเก่งต่อลูกต่อเลย
จะหมดแล้วต่อไปอันนี้
โอเคทำให้เสร็จหน้าไปเลย
มีจะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7
เก่งมาก พอแล้วค่ะลูกน้องน้องทำไปเลย